นำขนหมาป่ามาคุมรอบตัวแล้วแบบสปิริตแห่งพงไพรเรียกหมาป่าเข้ามาในตัว เป็นไงทุกคน โลกแตกไหมครับ ไม่แตกนะแต่ผมแตกเหงื่อเนี่ยเอาเป็นว่าโลกไม่แตกเรามาพูดถึงวิทยาศาสตร์คลิปที่แล้วมีคนชอบแบบโอ้โหในตำนานแต่ความเป็นจริงมักแตกต่างกันผมไปเล่าเรื่องอุทกภัยโนอาน้ำท่วมมหาภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงน้ำจะท่วมโลกได้ยังไงแบบเนี้ยคนชอบวันนี้ผมเลยไปหามา3เรื่องครับที่เป็นเรื่องเล่าในตำนานและคิดว่าทุกคนอาจจะชอบจะเป็นยังไงเมื่อเรื่องในตำนานกับวิทยาศาสตร์มาผสมกันหลักการเหตุผลการอธิบายเพื่อความแน่ชัดแล้วก็จะได้ไม่ต้องตื่นกังวลไปนะครับมี3เรื่องหลักๆนะครับแต่เรามาดูกันที่เรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องคนยักษ์ เคยดูนาง 12 เคยดูผีเสื้อสมุทรทุกที่มีตำนานคนยักษ์ไซคอบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ปีนขึ้นไปอะไรแบบนี้ทุกประเทศแต่ตำนานที่ดูจะโด่งดังมากที่สุดก็คือประเทศไอร์แลนด์นะครับชาวไอริชเนี่ยทำไมเขาถึงเชื่อเรื่องคนยักษ์กันเหลือเกินนักวิทยาศาสตร์กลุ่มงานวิจัยของเขานะครับโดยมีหัวหอกหลักคือมาธาคอบดิตนักวิทยาศาสตร์แนวเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อวิทยาเขาไปศึกษากันครับและพบว่ายีนมันมีการผิดปกติทำให้ร่างกายใหญ่โตกว่าคนทั่วไปนี่คือความเป็นจริงแต่สิ่งที่เล่าในแต่ละเรื่องคือยังไงคือตัวใหญ่มากสามารถหยิบหินหยิบไม้หยิบอะไรไปขว้างใส่เกาะนู้นถมกันจนกลายเป็นดินข้ามไปเกาะฝั่งหนึ่งมันจะใหญ่เกินไปไหมอย่างนั้นต้องตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะมันอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นในร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมียีนประเภทหนึ่งชื่อ API ยีนพวกนี้ทำให้ร่างกายผิดปกติงานสำรวจยังไปบอกอีกว่าในเกรทบริเตนเนี่ยมีอัตราที่จะพบ 2,000 คนจะพบได้แค่คนเดียวเองนะครับแต่ต่างกันกับไอริชที่มีตำนานเรื่องคนยักษ์เยอะแยะมากมายเพราะว่า1ใน150 คนจะมีคนที่มียีนแบบนี้ผิดปกติโอ้ my god นี่มัน Attack on Titan หรือเปล่า ผมขอเช็คคนที่สูงสุดในโลกตอนนี้นะ โรเบิร์ตแวตโลนะครับ มนุษย์ที่สูงสุดในโลก ความยาว 2.72 เมตร สูงสุดตลอดกาล ปัจจุบันไม่มีใครนำหน้าเข้าไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เกิดที่ไอร์แลนด์นะครับ ไม่ใช่ชาวไอริช ส่วนใหญ่คนพวกนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีปัญหาระบบเลือดระบบหัวใจอย่างเงี้ย มันจะไปเลี้ยงลำบาก แล้วน้ำหนักเยอะอีก ไขข้อก็จะมีปัญหานะครับ ดังนั้นก็จะเสียชีวิตก่อน โดยที่ไม่เป็นโรคชรานะครับ ดูอย่างคนนี้เนี่ยเขายังเสียชีวิตไปด้วยวัย 22 ปีเท่านั้นเองนะครับทุกคน คือนึกถึงหลอดเลือดใช่ไหมปั๊มหัวใจยังไงที่จะเอาเลือดจากเท้าเนี่ยห่างจากหน้าอกประมาณ 2 เมตรขึ้นมาทำงานหนักตลอดเวลามา 22 ปีก็เสียชีวิตไปนะครับ 2.7 เมตร บ้าบอคอละครั้งนี่แหละถึงจะกล่าวว่าเป็นคนยักษ์ได้ส่วนตำนานที่ 2 ที่ผมอยากจะพูดก็คือ เรื่องมนุษย์หมาป่าทุกคนเคยได้ยิน werewolf หมาป่ารอมันหอนอู้น่ากลัวทุกคนเคยเห็นแหละแวมไพร์ทไวไลท์มองพระจันทร์แล้วก็บู สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อธิบายนะครับมีอยู่2อย่างทุกคนคือ 1เขาไปเจอชนเผ่าที่ชอบบูชาสัตว์ป่าเพราะคิดว่าจะมีพลังงานจากสัตว์ป่าโดยการนำขนหมาป่ามาคุมรอบตัวแล้วแบบสปิริตแห่งพงไพรเรียกหมาป่าเข้ามาในตัวเรียกขนแผงสิงโต อะไรแบบเนี้ยเพื่อทำให้ตัวเองเหมือนมีของขลังอะเหมือนคนไทยอะได้หรือไม่ได้ไม่รู้เราปลุกใจไว้ก่อนแล้วเราจะมีแรงพอคนเห็นไกลๆก็ออกไปบอกคนว่าเนี่ยมีคนมีขนเต็มตัวเหมือนหมาป่าเลยมันบุกเข้ามาทำร้ายแต่เรื่องเขี้ยวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะไม่จริงเท่าไหร่นะตรงนี้นะครับนี่คือคำอธิบายที่1ส่วนอีกหลักฐานหนึ่งก็คือภาวะการเป็นโรคมนุษย์หมาป่านะครับจะเป็นอาการของคนที่มีขนขึ้นตามจุดที่ไม่ควรมีขนคนนี้อาจจะขึ้นที่หน้าและมันเยอะมากเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับแต่ว่าทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่ามันคือโรคมนุษย์หมาป่าคือขนมันขึ้นผิดที่คนก็คิดว่าแม่งเอ้ยขึ้นเยอะขนาดนี้มึงเป็นแน่ๆเลยกูจะเอาคนมาเผาไฟมึงนี่คือสิ่งน่ากลัวของยุคนั้นนะแต่ปัจจุบันนี้ก็คือทุกคนเข้าใจได้สุดท้ายแถมให้ครับอาการพิสดารแปลกประหลาดมีคนที่คิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆทั้งๆที่เป็นคนปกติชื่อว่าไลแคนโทฟี่นะครับคิดว่าเป็นหมาป่าทุกคนหอนมีการกระโดดตะกายตะกุยวิ่งสี่ขาแบบนี้มีนะครับก็นี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ส่วนอันที่3ของวันนี้นะครับคือแวมไพร์ มาจากมนุษย์หมาป่าเลยเอาเป็นว่ามีโรคชนิดหนึ่งอ่ะมันชื่อว่าโรคแวมไพร์ทุกคนอาการของเขาเหมือนแวมไพร์จริงๆเลยไม่รู้ว่าเอามาจากชื่อแวมไพร์หรือเปล่าคนเหล่านี้เวลาโดนแสงแดดจะเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงครับทำให้ผิวไหม้ปวดแสบปวดร้อนผิวเขาไม่ทนต่อแสงอ่ะทุกคนออกจากบ้านตอนกลางวันไม่ได้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะทีนี้เนี่ยโอกาสเนี่ย1 ใน 200,000 คนเท่านั้นนะทุกคนไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับคนที่เป็นโรคแบบนี้ซึ่งถ้าพ่อแม่หรือใครอ่ะไปพบรักกันแล้วให้กำเนิดลูกออกมาลูกก็มีโอกาสเกิดมาเป็นสูงมากๆนะครับสูงขนาดไหนคือ 25% มีลูก4คน1คนจะเป็นโรคแวมไพร์อย่างแน่นอนลักษณะที่ทำให้น่ากลัวมากของโรคนี้ครับคือด้วยความที่กล้ามเนื้อมันอักเสบและมันก็เป็นแผลได้ง่ายเนื้อจมูกเขาจะหายไปครับจมูกจะเป็นโพรงใหญ่ๆซึ่งน่ากลัวแล้วก็เหมือนแวมไพร์สีผิวจะมีอาการดอนแด่นไม่ชัดเจนด่างเหมือนโดนไฟไหม้น้ำร้อนลวกตลอดเวลาเพราะมันเป็นแผลเรื้อรังทุกคนรวมถึงปากนิ้วมือนิ้วเท้าคือทุกส่วนในร่างกายเป็นได้หมดบางทีส่วนลับของเขาถ้ามันโดนแดดมันก็เป็นได้ทำให้เขาดูเป็นตัวประหลาดและก็ถูกล่าในยุคที่เขาล่าแม่มดกันนี่คือสิ่งที่ผมอธิบายว่าไอ้ตัวความเชื่อของเราเมื่อมีวิทยาศาสตร์มารองรับมันเป็นเรื่องแบบนี้นะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่มีจริงทุกคนไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วก็อย่าไปว่าคนอื่นที่เขาไม่เชื่อเหมือนเราแต่สำหรับผมผมก็มองว่าฟังหูไว้หูเพราะงั้นก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ถ้าชอบหรือมีคำเพิ่มเติมแล้วผมผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ดราม่าเด้อ